สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ทักทายคุณผู้ชมวันนี้นะครับเป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับก็ช่วงแดดร่มลมตกนะครับวันนี้ผมจะ พาคุณผู้ชมมาย้ายกล้าแตงกวานะครับที่เราได้ทำการเพาะไป เมื่อคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ งอก แล้วก็พร้อมที่จะลงกระถางได้แล้วนะฮะ นะครับอัตราการงอกก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็มีบางหลุมที่ ไม่งอกนะครับ พอที่งอกก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้แตงกวานะครับกล้าแตงกวาของเรานะครับ มีอายุอยู่ที่ 8 วันนะครับหลังจากที่ผมหย่อนเมล็ดไปแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปนะครับคลิปที่แล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาย้ายนะครับ8 วันนะคุณผู้ชมสังเกตดูจะ มีใบจริงตรงนี้ออกมานะฮะ นี่ครับแล้วก็ดู รากนะครับรากของเขาพร้อมที่ จะ ลงกระถางได้แล้วนะครับ นี่อันนี้ผม เอาขึ้นมานะให้คุณผู้ชมได้ ดูว่านะครับรากของเขาเยอะแค่ไหนนะนี่ขนาดนี้พอดีนะครับ ในการย้ายกล้าแตงกวานะครับอย่าให้เกิน10 วันนะครับ8 วัน 10 วันนะใช้ได้นะครับถ้าเกินกว่านี้นะต้นเขาจะแค่แกนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะฮะที่ เราจะเอากล้าแตงกวาตรงนี้ลงในกระถางกันดีกว่านะครับว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับ ครับผมคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรา เพาะกล้าแตงกวาเตรียมไว้นะครับก็คือ หลังจากนั้นนะครับตอนที่เรารอให้แตงกวางอกนะครับคุณผู้ชมก็มาทำการแขวนกระถางนี่ รอไว้เลยนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ ใช้ลวดนะครับแล้วก็กระถาง เบอร์ 12นะครับ นี่ก็ทำเป็นราวไม้แบบนี้นะอันนี้ยังไม่ได้ ขึงเชือกทำเป็นค้างให้เขานะครับ เพราะว่าเขายังไม่โต นะผสมดินเรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ นี่นะครับสิ่งที่คุณผู้ชมต้องเตรียมก็คือช้อนนะครับ เราใช้ช้อนนะครับ ขุดหลุมนะตรงกลางนะครับทำเป็นหลุมนะฮะให้พอดีนะครับพอประมาณนะครับ ขออนุญาตนะครับอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมใช้ มือหนึ่งนะครับในการ ถือกล้องนะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะครับกระถางอยู่สูงนิดนึงนะ นี่นะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้แหละครับแล้วเราก็นำกล้าแตงกวานะครับที่เรา เพาะไว้นะครับลงไปเลยนะครับ นี่ครับจะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ ทำการใช้ดินตรงที่เรา ขุดขึ้นมานะครับกลบลงไป นี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เราก็กดตรงนี้เบาๆนะครับประมาณนี้ นี่นะครับ นี่จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ ครับสำหรับต้นต่อไปนะครับเราก็ทำเหมือนกันนะก็คือ เราขุดหลุมนะครับ ให้พอดีกับตรง ดินตรงนี้นะครับให้พอดีนะไม่ให้ ลึกมากนะครับหรือไม่ให้ตื้นจนเกินไปนะครับคุณผู้ชม นี่ครับแล้วก็ใส่ลงไป นี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่แล้วก็ใช้ดินตรงนี้ กลบลงไปเลย นี่ครับใช้มือกดเบาๆนะครับ รอบๆต้นกล้าแตงกวาของเรา นะฮะนี่ ครับประมาณนี้ นี่ครับต้นต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิม นะครับเตรียมกล้าแตงกวานะฮะนี่ ขุดหลุมแล้วก็เอาแตงกวาลงไปนะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็ ใช้ดินกลบ นะครับตรงโคนเบาๆนะครับ นี่คุณผู้ชมทำแบบนี้เลย ครับ นะครับทำไมเราถึง มาย้ายกล้าแตงกวาช่วงเวลา เย็นๆนะก็เพราะว่านะถ้าเรา ย้ายกล้าตอนเช้านะครับ พอกลางวันเขาจะโดนแดด ร้อนมากนะจะทำให้ต้นแตงกวาเหี่ยวแล้วก็อาจจะตายได้นะครับ เราก็ต้อง ย้ายตรงช่วง บ่าย บ่ายๆนะครับหรือช่วงเย็นๆนะฮะ นี่ครับ หลังจากที่เราย้าย ลงกระถางแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคุณผู้ชมเตรียม บัวนะครับแล้วก็รดน้ำ ไม่ต้องรดเยอะนะครับ นี่ รดไปเล็กน้อยพอนะ นี่ครับ เราไม่ต้องเยอะครับ เล็กน้อย นะครับ รดเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องไปรดเยอะมากนะถ้ารดเยอะมากนะครับต้นแตงกวานะครับอาจจะ เน่า ตายได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่จะ เอากล้าแตงกวาออกจากถาดเพาะนะครับบางคุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะ ยังไม่รู้นะครับว่าวิธีการ ที่เราจะ เอาเขาออกมานะต้องทำยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับสำหรับวิธีการนะครับที่เราจะเอาต้นกล้าแตงกวาแบบนี้นะออก จากถาดเพาะนะฮะ คุณผู้ชมนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตดูตรงนี้นะฮะอ๋อ นี่นะครับ แล้วเราใช้มือนะครับบีบ นะครับบีบตรงนี้นะฮะบีบไปเลย นะบีบเพื่อที่จะไม่ให้เขา ติดนะฮะตรง ถาดเพาะนะครับ นี่ ถ้า เป็นแบบนี้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งดึงแบบนี้นะฮะ นี่นะให้คุณผู้ชมใช้ช้อนนะครับผมจะใช้วิธีนี้นะฮะ ใช้ช้อนนะฮะจิ้มลงไปเบาๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆนะครับ เบาๆงัดขึ้นมาแบบนี้นี่นะครับคุณผู้ชมดู นี่ครับ แล้วเราก็จะได้กล้าแบบนี้นะ สวยๆนะครับ นี่นะครับเราก็ทำแบบนี้เลยนะครับบีบ ใช้มือบีบนะครับ บีบตรงนี้นะครับ นี่ ที่เห็นเปียกๆตรงนี้นะเพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับ ก็เลย ถาดของเราก็เลยเปียกชุ่มนะฮะยังไม่ แห้งเลยนะฮะนี่ครับ ก็ค่อยๆแบบนี้นะครับ ค่อยๆนี่นะครับขึ้นมาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ รากของเขาก็จะเยอะมากนะครับนี่ นะครับ นะครับนี่ก็คือวิธีการที่ เราเอากล้านะฮะแตงกวา ออกจากถาดเพาะนะฮะเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวิธีการนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ย้ายกล้าแตงกวานะครับลงกระถางให้หมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือถ้า ปล่อยไว้นานนะครับต้นแตงกวาจะแคระแกนนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราย้ายลงกระถางแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่ ต้อง ดูนะครับว่า หน้ากระถางแห้งหรือเปล่านะครับถ้าหน้า ดินตรงกระถางแห้งก็ค่อยรดน้ำนะครับเราไม่ต้องรดทุกวันนะครับ ไม่ให้แฉะจนเกินไปนะครับก็ เราดูต่อไปนะครับผมจะมีวิธีการนะฮะในการดูแลยังไงนะเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปนะครับให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ